ก่อนอื่นเลย ก็ต้องบอกว่า สวัสดีนะทุกทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดปทุมธานี เรามากันที่ วัดเทพสรธรรมาราม หรือบายตักเจียงกราบหลวงปู่สวงองค์ใหญ่กันนะทุกทุกคน วัดเทพสรธรรมารามหรือวัดหลวงปู่สวง ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองปทุม จังหวัดปทุมธานี เมื่อเราเข้ามาถึงวัด เราก็ต้องเข้ามากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระประธานด้านในกันก่อน ตามมาตามมากันนะทุกทุกคน เมื่อเราเข้ามาด้านในทางวัดก็จะมีจุดบริการดอกไม้และธูปเทียน ให้เรามาไหว้กราบสักการะองค์พระประธาน ขอพรไปพร้อมๆกันนะทุกๆคน วัดหลวงปู่สวงนี้เป็นวัดที่มีพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสและศรัทธาเป็นจำนวนมาก เข้ามากราบสักการะกันไม่ขาดสาย และเมื่อเรากราบสักการะองค์พระประธานด้านในแล้ว เดินออกมานั้นยังมีจุดให้เราได้ไถ่ชีวิตโคกระบือ ให้อาหารน้องบัว ตามมาดูกันนะทุกๆคน มีให้อาหารช่วยน้องช้างด้วย น้องช้างน่ารักมาก แล้วถัดมายังเป็นศาลา ที่ประดิษฐานองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โต ให้เราได้กราบสักการะ และยังมีจุดให้เราได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายๆจุด ตามมาตามมาทุกคน เราจะพาทุกคนเข้าไปกราบขอพรกัน และอีกหนึ่งจุดตรงนี้ ก็ยังมี องค์พระแก้วมรกตจำลอง มีรูปปั้นหลวงปู่สวง และพ่อปู่ฤาษีตาไฟฤาษีบรมครู ให้เราได้กราบสักการะ และเมื่อเราเดินออกมาจากตรงนั้นแล้ว เราก็จะพบกับ พระวิหารขนาดใหญ่ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ ขนาดนี้ ก่อสร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ก็ยังดูมีความสวยและอลังการ เราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชม พระประธานในพระวิหารกัน แต่ตอนนี้เขายังก่อสร้างไม่เสร็จ แต่เราก็ขอเดินเข้าไปดูไปชม ไปกราบสักการะกันก่อน ตามมาตามมาทุกคนเข้าไปดูกัน เข้าไปขอพร พระประธานด้านในพระวิหารนั้น ซึ่งออกแบบมาคล้ายกับพระพุทธชินราช ซึ่งมีความสวยงาม และมีความอลังการ ขนาดด้านในนี้ยังไม่เสร็จ เราก็นึกภาพตอนที่เสร็จแล้วต้องสวยงามมากๆแน่นอน เราก็อยากให้เพื่อนๆทุกคน มาช่วยกันทำบุญ ช่วยกันสร้างวิหาร เพราะถือว่าการสร้างวิหารนั้น เป็นบุญอันใหญ่หลวง เมื่อเราเดินออกมาจากพระวิหารแล้ว อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะพบกับ องค์พระพุทธรูปนาคปก และข้างๆกันนั้น ก็ยังเป็น พระโพธิสัตว์กวนอิม แต่วันที่เราไปนั้น เขาได้ปิดไม่ให้เราขึ้นไป แต่เราก็ยังมีภาพให้เพื่อนๆได้ชม ความสวยงามของพระโพธิสัตว์กวนอิม เราก็ขอพรด้านล่างกันได้ และเมื่อเราเดินออกมาอีกนิดนึง เราก็เจอกับ หลวงปู่สวงองค์ใหญ่ ที่ใครๆก็ต่างมาขอพร คนแถวเนี้ยเขารู้กันดีว่า หลวงปู่ท่านมีเมตตา และศักดิ์สิทธิ์มากๆ และทางวัดก็ยังมีสวนหย่อม ให้คนที่ชอบกันถ่ายรูป มาถ่ายรูปกันได้ เพราะสวนหย่อมเนี้ยมีน้ำตก และมีปลาคาร์ฟด้วย และข้างๆออกมาก็ยังมีศาลพระพรหม ให้เราได้ขอพร และอีกหนึ่งจุดที่เราจะขาดไม่ได้เลย ก็คือ พ่อปู่ศรีสุทโธ และแม่ย่าศรีปทุมมา ที่เราอ่ะต้องขอพรเป็นประจำ คลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย